เขียวศิษย์จ่าทุ้ยเอาอีกแล้วนะครับ วันนี้นายอดิศรอีกแล้วนะครับตอนนี้
แซ่บคักแซ่บหลายครับ
งานการไม่ทำกันนะครับเสแตกแดกอย่างเดียวนะครับ
การไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อก
เออ
ตอก
นี่ก็มากินแจ่วมะม่วงนะครับ โอ้โหมดขึ้นเลยมดไหม เอาให้หมดเลยเฮ้ยจะได้เข้าห้องน้ำบ่อยๆกัน
มันมีคีย์บอร์ด
ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงนะครับ ก็ต้องกินนะครับ มะม่วง
เข้าเหรอ
เปรี้ยวนะครับ นี่ก็เป็นเวลาจะบ่าย
นี่ครับ
3แล้วนะครับ แซ่บๆ
อืม
โอ้ยเพิ่งเข้าปากแล้วอื้อหือแล้วอ่ะ เป็นไง เป็นไง
มันเป็น เผ็ดๆมัน
เผ็ดๆมันๆเอา มะม่วงไม่เปรี้ยวเหรอ
มันก็ออกแบบเปรี้ยวๆมั่งมัน
โอ้
ออกหวานๆมั่ง
มะม่วง มะม่วงไม่มันก็กินมันดีกว่ามั้งว่ามันนะ <laughs> โอ้ตายกู <coughs> กินแซ่บ แปะเวอร์ โอ้เอาอีกคำเลยเอา
ดูแค่น้ำพริกนี้ก็รู้แล้วนี่
เออ เขาเขียนว่าพริกเกลือเห็นไหมเขียนเนี่ยเห็นไหม
สีสันของน้ำพริก
เขามีชื่อของเขาด้วยพริกเกลือ
ดูสีสันของน้ำพริกนี่
จัดไป หนักๆคำใหญ่
หืม
ปุ๊บ
เอ้ย
นั่นปั่นสล็อตอีก
รถหาเล่นเกมบอล
บอล
โอ้เกมบอลยิงจิ๊บหายเลยทีนี้
เลิกเล่นที่ไหนก็รถ
นะว่ากันไป ชีวิตก็แค่นี้แหละครับ ความสุข หลังจากพักเบรกเราก็เอามาอย่างนี้นะครับ พักเบรก เวลาบ่าย 3เราก็พัก20นาทีนะครับเขาให้พัก10นาทีครับตอก20นะครับ
คูณ
คู
สองนะครับ
ณ 2นะครับ
กี่สติ้ว
กว่าจะเดินเข้าไปหน้างานก็
ต้องจอด
จอดขี้จอดเยี่ยว
<laughs> เรียกจอดสูบบุหรี่
สูบบุหรี่อีกครับ 3:30ครับยังไม่ถึงหน้างานเลยครับ
เอ้ย
อ้าวยิงแล้วครับตอนนี้
2 เม็ดแล้วครับ
เอาแค่นี้แหละครับสนุกสนานแค่นี้พอ